สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik ครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง the best cubes of the year นะครับ หรือ Rubik ที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่สุดนะครับ คุ้มค่ากับราคา ราคาไม่แพงมาก และที่สำคัญเลยคือผมใช้เล่นเป็นประจำนะครับ โอเคนะครับ the best cube of the year สำหรับผมเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ารูบิกที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือรูบิกที่ผมทำการรีวิวไปในปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดเลยนะครับ อ้างอิงจากการลงคลิปในการรีวิวของผมนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาในปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละ โอเคนะครับ เรามาดูที่ลูกแรกเลยดีกว่านะครับ ลูกแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วมันดีด้วยนะครับ ก็คือนี่ครับ RS ทู เอ็ม นะครับ หรือ MOYU RS ทู M นั่นเอง ซึ่งผมก็ลงรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เป็น Rubik สองคูณสอง เป็น Budget Cube ด้วย Budget Cube ก็คือ Rubik ที่มีราคาถูกนะครับ ซึ่งราคาถูกแต่คุณภาพมันไม่ได้แบบกองแก่งนะ มันเป็นคุณภาพที่แบบดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น Main Cube อยู่นะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็เป็น Main Cube ของผมก็เนี่ยครับ ลูกนี้ก็เป็น Main Cube ในประเภทสองคูณสองนะครับ หรือ Event สองคูณสองนะครับ ซึ่งมันดีมาก คือมันบิดแล้วความโค้งมนมันพอดีสำหรับผมมากนะครับ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบรูบิกแบบลื่นนะครับ ก็รูบิกลูกนี้ตอบโจทย์มากครับ มันลื่นแล้วมันก็ไม่ได้ลื่นจนคุมไม่ได้นะครับ มันยังมีแม่เหล็กด้วยนะครับ RS ทู M ก็คือมีแม่เหล็ก มันแบบแม่เหล็กมันมีแรงดูดกันเพื่อไม่ให้มันลื่นจนเกินไปหรือแบบทำให้เราคุมไม่ได้นะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มมากๆด้วยนะ อ่ะลูกนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยกให้เป็น the best cube of the year ลูกแรกนะครับ ก็เป็นสองคูณสองนะ ผมจะเรียงไปเลยสองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่นะครับผม ก็โอเคนะครับ ลูกนี้ก็เป็น the best ของผมเลยนะครับสำหรับสองคูณสองนะครับผม ลูกต่อไปนะครับที่เป็น the best of the year นะครับ ก็ขอยกเป็นสามคูณสามต่อเลยนะครับ เพราะว่าสองคูณสองมีลูกเดียวนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเออมันเป็น the best cube of the year สำหรับผมในปีนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับสามคูณสามนะครับ ลูกแรกครับ นี่ครับ YUXIN Little Magic M นะครับ เป็น budget cube ที่ราคาถูกมากๆ แล้วคุณภาพดีมากๆนะครับอ่ะลองฟังเสียง แค่เสียงนะครับก็ทำให้รู้แล้วนะครับว่าแบบความนุ่มมันขนาดไหนนะ ก็ลูกนี้นะครับผมก็ได้ทำการ lube ไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะ แล้วมันมีแม่เหล็กด้วยนะครับ ราคาลูกนี้ที่ผมรีวิวไปถ้าจะไม่ผิดน่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ ผมมีคลิปรีวิวด้วยนะครับอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Budget Cube นะครับ YUXIN Little Magic M ซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับ มันใช้ speed ได้ดีจริงๆ ผมใช้เป็น Main Cube ของ Event One Hand นะครับ เนี่ยครับ ที่ใช้เป็นของ One Hand เพราะว่ามันไม่ได้ลื่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนืดจนเกินไปนะครับ มันคุมแบบพอดีนะครับผม สามารถคุมได้ดีมากนะ นะครับคุมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เฉดสีตัดกันเนี่ยชัดเจนเป็น stickerless ด้วยนะผมรู้สึกว่าคุ้มแล้วก็เล่นบ่อยด้วยนะตอนที่ได้มาตอนแรกๆก็เล่นลูกนี้เป็นประจำเลยนะครับผมเล่นแบบเฮ้ยมันมันดีจริงๆนะลูกนี้นะครับก็แนะนำนะครับผมลูกต่อไปเป็นสามคูณสามเหมือนเดิมครับชวิงอ่าลูกนี้นะครับทุกคนก็คงรู้จักกันดีนะครับเพราะผมเป็นคนที่ชอบมากนะครับก็คือ MOYU MF3 RS3M สองพันยี่สิบ นะครับก็คือเป็น MF3 RS3M สองพันยี่สิบ ที่มันพัฒนาขึ้นมาจาก RS ทรี เอ็ม เป็นรูบิกที่ทำให้ผมได้ซิงเกิล ห้าจุดเก้าสาม วินาทีนะครับก็นั่นแหละครับอันนั้นคือ MF3 RS3M รุ่นธรรมดาแต่นี้เป็นรุ่นใหม่ที่อัปเดตขึ้นมานะครับก็คือ RS ทรี เอ็ม สองพันยี่สิบ นะครับผมก็คือรุ่นใหม่ทำออกมาได้ดีนะครับก็ลูกนี้เป็นที่น่าประทับใจเลยนะครับแล้วราคาก็ถูกมากเป็น budget cube เหมือนกันลูกนี้นะครับเอ่อสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสินค้าหมดไวมากลูกนี้พูดเลยนะครับเป็นรูบิก stickerless แบบผิวด้านชั่วคราวนะครับก็คือบิดไปสักพักนะครับสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็จะกลายเป็นผิวเงาโดยอัตโนมัตินะครับผมอ่าก็คือแบบมันก็จะแบบเริ่มกลายเป็นผิวเงาของเนี้ยตอนเนี้ยอย่างเช่นของผมเนี่ยสีเขียวนะครับเริ่มกลายเป็นผิวเงาแล้วนะตอนแรกมันเป็นผิวด้านอยู่ทั้งลูกนะครับ เนี่ยครับมันดีมากนะครับลูกนี้ผมก็ทำรีวิวเกี่ยวกับข้อดีของมันไปแล้วนะครับผมก็คือสามารถดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับของทุกลูกไว้ใต้คลิปนี้ให้เลยนะครับผมอ่าก็ลูกนี้นะครับก็เป็น best cube ที่ผมเล่นบ่อยนะครับเล่นบ่อยแล้วก็มีช่วงหนึ่งใช้เป็น main ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยน main นะครับเปลี่ยนเป็นอีกลูกหนึ่งนะก็คือเป็น best cube เหมือนกันเดี๋ยวรอดูลูกต่อไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นลูกที่สามนะครับที่เป็น best cube of the year นะครับอ่าโอเคนะครับไปที่ลูกต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับลูกต่อไปก็คือลูกนี้ครับผมเป็น VALK ทรี เอ็ม นะครับซึ่งก็เป็น main cube ของผมนั่นเองนะครับผมก็คลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็เป็น main cube ก็คือลูกนี้นะครับ VALK ทรี เอ็ม ก็คือหลุดพ้นจากลูกนี้ไม่ได้จริงๆนะครับคือผมเปลี่ยนไปหลายลูกมากสุดท้ายกลับมาที่ VALK ทรี เอ็ม นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์นะครับเสียงมันเพราะด้วยเสียงมันแบบมันแบบเสียงเสียงมันดังแล้วมันแบบเฮ้ยผมชอบลูกนี้ชอบเสียงแบบนี้นะครับผมก็คือลูกนี้ก็เป็น stickerless นะครับอ่าเป็น stickerless แบบนี้เลยตัดกันได้อย่างชัดเจนทุกเฉดสีเลยนะครับ อ่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับลูกนี้คือมันดีมันดีมากครับแล้วคือเสียงตอนนี้ผมใส่ lube เข้าไปแล้วมันนุ่มมากครับนุ่มแบบลื่นนิดๆลื่นแล้วก็นุ่มคือผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็คือเล่นแล้วมันทำเวลาได้ดีด้วยนะครับลูกนี้นะครับแล้วก็ cutting corner เยอะแล้วก็ speed ได้ดีนะครับซึ่งผมก็เป็นลูกที่เล่นบ่อยที่สุดสำหรับปีนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับปีนี้เลยก็คือยกให้อันนี้เป็นเป็น main ไงผมก็จะเล่นบ่อยเวลาเล่นรูบิกส่วนใหญ่ก็ใช้ลูกนี้เล่นนะครับคือ VALK ทรี เอ็ม นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับก็เป็น best cube สำหรับหนึ่งในใจผมเลยนะครับลูกนี้ ลูกต่อไปครับก็เป็นลูกที่ผมก็ใช้เป็น main มาก่อนนะครับผมเป็น main มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ลูกนี้นะครับใช้เล่นในรอบ final ของการแข่งขันล่าสุดนะครับผมแล้วก็ได้แชมป์มานะครับก็คือลูกนี้ครับนี่สติกเกอร์อาจจะเปลี่ยนไปอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะครับก็คือ Weilong WRM นะครับ อันนี้เป็น Weilong WRM รุ่นธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่รุ่นแบบ Weilong WRM สองพันยี่สิบ รุ่นนั้นยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ Weilong WRM เฉยๆนะครับ ลูกนี้นะครับผมก็ใช้เป็น main นะครับ แล้วเล่นเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ คือชอบมาก อ่ะ คือมันบิดแล้วมันแบบเข้ามือมากนะครับ นะครับ ลองฟังเสียงนะครับ คือเสียงมันก็ดีมากเลยนะครับ คือมันยังลื่น มันยังนุ่มอยู่นะครับ แต่เหตุผลที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือเล่น Valk แล้วเวลามันดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ผมก็อาจจะสลับไปสลับมาครับ เล่นสองลูกนี้เนี่ยแหละนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ลองกลับมาเล่นนะครับ อ่าเห็นไหมสติกเกอร์มันยังใหม่เลย ผมซื้อมาแปะใหม่นะครับ แต่ว่าแปะเบี้ยวมีฟองอากาศด้วย เดี๋ยวก็กลับมาเล่นลูกนี้นะครับ ก็เล่นสลับกับ Valk ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่ออาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ก็รอดูนะครับ แต่ลูกนี้ก็เป็น best cube ครับ ก็คุ้มมากๆครับลูกนี้นะครับ เล่นเล่นบ่อยมากนะครับโอเคครับ อย่างต่อไปนะครับ ก็เป็นรูบิกแบบแปลกๆหน่อยนะครับ ก็เป็นอันนี้ครับ ก็ไม่แปลกหรอกครับ ก็คือ Megaminx นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น YJ YuHu V ทู M นะครับ ซึ่งเป็นรูบิกที่ดีมากๆครับ Megaminx ที่ดีมากๆ แล้วราคาถูกมากมากมากๆนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันคุ้มราคามากนะครับ มันไม่ได้คุ้มด้วย มันเกินราคานะครับ มันเกินคาดที่ผมคาดไว้ด้วยนะครับ มันเป็น Megaminx ที่ขนาดมันแบบผมชอบนะ ผมไม่ชอบ Megaminx ที่มันเล็กเกินไป เพราะว่าเวลาใช้ finger trick แล้วมันจะแบบนิ้วผมมันก็ไม่รู้ว่าใหญ่ไหมนะ แต่แบบปัดแล้วมันแบบมันมันพอดีกับนิ้วมือครับ มันไม่ได้แบบเล็กเกินแล้วแบบเวลาปัดแล้วมันจะแบบเฉียดฉิวนิ้วอะครับ แล้วมันจะค่อนข้างหงุดหงิดนิดหน่อยนะ แต่ผมชอบแบบนี้ มันใหญ่ๆแล้วมันแบบเต็มมือครับ มันบิดได้เข้ามือพอดีนะครับผม ก็คือลูกนี้ดีมากนะครับ แล้วราคาถูกมากเพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบ บาทเองนะ ก็คือตอนนี้เฉดสีทุกสีเนี่ยสามารถมองกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ชินกับลูกนี้แล้วนะ Megaminx ทุกรุ่นนะครับ ก็เฉดสีจะคล้ายๆกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับ Galaxy วี ทู เอ็ม สำหรับผมผมว่าไม่เหมือนนะครับ บางสี บางเฉดสีก็ไม่เหมือนนะครับ ถ้าเทียบกับแกนก็ไม่เหมือนเหมือนกันนะครับ แกนจะออกเข้มๆกว่านี้นะครับ บางสีก็เข้มกว่า บางสีก็อ่อนกว่านะครับ แล้วแต่รุ่น ก็ลูกนี้นะครับ ก็เป็น the best cube of the year เลยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าชอบมากนะครับ อ่า ก็ชอบมากจริงๆนะครับ ลูกนี้ก็คือเล่นแล้วเวลาดีด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เป็นลูกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าจริงจังกับ Megaminx มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดีนะครับ มันลื่น แล้วก็แบบมันเล่นแล้วมันเข้ามือนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถดูที่คลิปรีวิวได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมชอบลูกนี้มากนะครับ ก็ยกให้เป็น the best cube สำหรับ Megaminx สำหรับปีที่แล้วเลยนะครับผม สองพันยี่สิบ ต่อไปครับ ก็จะเป็น Puzzle นะครับ Puzzle ก็คือตรึนนี่ครับ อันนี้ก็คือ QiYi Clock นะครับ Magnetic นะครับ ซึ่งเป็น Product ที่ผมรู้สึกว่ามันมันมันได้มาแล้วนะครับ ก็คือ Clock เนี่ยเป็นเป็น Puzzle ที่ไม่ได้มีการพัฒนามานานมากแล้วนะครับ ก็คือเมื่อก่อนจะเป็นของจีน อ่า เป็นของจีนแบบที่บิดบิดบิดที่ผมเคยบอกอยู่ในคลิปว่าผมบิดแล้วมันหลุดเฟืองนะครับ แต่ตอนนี้มันก็มีแม่เหล็กแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันลื่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันลื่น มันมันกดง่ายด้วยนะครับ มันลื่นมาก มันแบบมันสามารถหมุนไอ้ตรงเข็มเนี้ยได้ง่ายมากแล้วกดนะครับ เวลาเรากดปุ่มตรงเนี้ยคือมันแบบมันเข้าล็อกมากนะครับ มันมันมีแม่เหล็กดูดนะครับ อ่า ก็คือมัน speed ได้ดีมากเลยนะครับผม อันนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นบ่อยนะครับ เล่นบ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันดีนะครับ มันเล่นแล้วมันสนุกนะครับ มันแบบ มันมันเล่นแล้วมันแบบเออมันมันสนุกจริงๆครับลูกนี้นะครับผมก็ยกให้เป็น the best cube of the year นะครับผมก็เนี่ยแหละครับ QiYi Clock นะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมยกให้เป็น the best lube of the year นะครับ ก็คือซิดินนี่ครับ อันนี้ก็เป็น สอง อย่างนะครับ อันนี้เป็น ADHERON LITE นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น LUBEST XMT10 ที่ผมได้ทำรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็คือมันดีมากจริงๆนะครับ อันนี้ให้ความลื่น อันนี้ให้ความหนืด คือมัน smooth มากนะครับ มันแบบ มัน มันมีประสิทธิภาพที่ดีมาก แล้วราคาที่ถูกมาก อันนี้ สองร้อยสามสิบ บาท อันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็น the best cube ก็ผมขอแทรก lube เข้ามาด้วยนะ เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับ ใครที่ชอบหรือมองหา lube อยู่ก็แนะนำนะครับ ก็อ่ะนี่นะ เดี๋ยวผมก็มีแปะลิงก์การรีวิวไว้ให้ข้างล่างนี้ด้วยครับ เป็นลิงก์ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับผม ก็เป็น Adheron กับ Lubest นั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาก็เป็นสิ่งของที่ผมซื้อมาเกี่ยวกับรูบิกนะ แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มราคาคุ้มค่ากับการซื้อ แล้วถ้าซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนราคารูบิกนะครับมันก็แล้วแต่เลยนะครับ ใครที่มีงบน้อยนะครับ หรือใครที่มีงบมากนะครับ ก็ซื้อได้หมดนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้budget cube มีออกมาในท้องตลาดเยอะมากนะครับ ก็คือเป็นรูบิกที่ราคาถูกแล้วคุณภาพดีมากๆ ซึ่งในช่องผมเนี่ยก็รีวิว budget cube ไว้ค่อนข้างเยอะ สามารถหาดูได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับ เกี่ยวกับการพูดของ The Best Cube นะครับ ก็อาจจะมีติดขัดมากนิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผม โอเคนะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับ ก็จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว